ทุกคนค่ะเมโลดี้มีข่าวต่างประเทศมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ ที่อเมริกาตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยถึงกับต้องยื่นฟ้องศาลเลย เพื่อยับยั้งมาตรการภาษีศุลกากรของทรัมป์หาว่าใช้อำนาจไม่ชอบแถมยังทำเศรษฐกิจพังอีกด้วย เรื่องมันเป็นมายังไงเมโลดี้จะเล่าให้ฟังนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียยื่นฟ้องศาลขอให้ยับยั้งมาตรการภาษีของทรัมป์เขากล่าวหาว่าทรัมป์ใช้อำนาจมิชอบ แถมมาตรการนี้ยังสร้างความเสียหาย ทางการเงินให้กับรัฐแคลิฟอร์เนีย รวมถึงประเทศชาติอีกด้วยนะ ในคำฟ้องบอกว่ารัฐธรรมนูญของอเมริกากำหนดให้รัฐสภาอนุมัติการเก็บภาษี กฎหมายฉุกเฉินเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ที่ทรัมป์ใช้อ้างอิง ก็ไม่อนุญาตให้เก็บภาษีนำเข้าทั้งหมด ตามอำเภอใจด้วยนะ ภาษีใหม่ของทรัมป์เนี่ย ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากๆ ตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรปั่นป่วนไปหมด มูลค่าหลักทรัพย์หายไปเป็นแสนล้าน การลงทุนก็หยุดชะงัก เพราะมาตรการที่ไม่แจ้งล่วงหน้า แถมยังไม่มีแนวทางชัดเจน เสี่ยงที่จะทำให้ประเทศเข้าสู่ภาวะถดถอย แคลิฟอร์เนียเนี่ย เศรษฐกิจอันดับ ห้า ของโลกเลยนะ เป็นรัฐผู้นำเข้ารายใหญ่ของอเมริกาด้วย ต้องรับภาระภาษีเหล่านี้ไปเต็มๆ ภาษีของทรัมป์อาจทำลายท่าเรือ สิบสอง แห่งของแคลิฟอร์เนีย ที่รับสินค้าเข้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของอเมริกาทั้งหมด แล้วยังกระทบการส่งออกสินค้าเกษตร ของแคลิฟอร์เนีย ที่มีมูลค่ากว่า สองหมื่นสามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ แถมอาจต้องปลดพนักงานอีกเป็นพันคน ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย และอัยการสูงสุดของรัฐ ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครต ขอให้ผู้พิพากษา สั่งห้ามหน่วยงานบังคับใช้ภาษีนี้ด้วย นี่เป็นการฟ้องร้องล่าสุดกว่า สิบ คดีแล้วนะ ที่คัดค้านมาตรการภาษีของทรัมป์ แต่โฆษกทำเนียบขาวก็ออกมาโต้ บอกว่าผู้ว่าการรัฐควรไปแก้ปัญหาอาชญากรรมก่อน ไม่ใช่มาขวางมาตรการภาษี ยืนยันว่าคณะบริหาร มุ่งมั่นแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่ทำลายอุตสาหกรรมอเมริกา และการจ้างงาน ทรัมป์อ้างกฎหมายต่างๆ รวมถึงกฎหมายที่ให้อำนาจพิเศษประธานาธิบดี ในการต่อสู้ภัยคุกคาม อ้างว่าการขาดดุลการค้า เป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน คุกคามศักยภาพการผลิต ทำให้อเมริกาต้องพึ่งศัตรูต่างชาติ แต่ศาสตราจารย์กฎหมายการค้าระหว่างประเทศ แย้งว่าการขาดดุลการค้า เป็นผลจากนโยบายลดกำแพงภาษี ไม่ใช่เหตุผลที่ทรัมป์จะใช้รีดภาษีประเทศอื่นได้ เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป ต้องติดตามกันนะคะ ทุกคน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารค่ะ